สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Football Manager 2022 Mobile อีกเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็จะมาแข่งกับเชลซีเลยนะครับผมก็มาเริ่มเกมกันเลยนะครับผม โอเค เป็นเกมแบบว่าบิ๊กแมตช์อยู่นะครับ เจอกับเชลซีนะครับ ซึ่งฤดูกาลนี้ก็แข็งแกร่งมากเลยนะครับสำหรับเชลซี เป็นทีมที่แบบว่ารับเหนียวแน่นด้วยนะครับกองหน้าก็โอเคเลยนะครับ แต่เจอทีเด็ด Paul Pogba ไปครับยิงฟรีคิกอย่างสุดสวยเลยนะครับทำให้ manchester united ออกนำเชลซีไปได้นะครับยิงไกลมากเลยนะครับประมาณสัก 30-40 หลาเลยนะครับผมสำหรับ Paul Pogba ก็ถือว่าสวยงามมากเลยครับ เริ่มต้นได้สวยเลยสำหรับ manchester united Paul Pogba ได้อีกแล้วได้ประตูไหมไม่ได้นะครับ ติดกำแพงนะครับผมแล้วก็ได้ เตะมุมนะครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็มาบุกกันต่อ เมนดี้ก็เหนียวนะครับ เอดามันนี่ เอดวาเมนดี้ พูดผิดไปครับ ขอโทษนะครับ โอเค เริ่มกันต่อดูซิว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมกันได้ไหมนะครับผม โอกาสครองบอลก็เป็นของ manchester united ที่มีมากกว่าเชลซีนะครับ แต่เชลซีก็บุกมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ ถึงโอกาสครองบอลจะน้อยกว่า แต่ก็ได้น้ำได้เนื้อเหมือนกันนะครับผม ก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้แล้วก็ต่อครึ่งหลังกันเลยนะครับผม manchester united จะ เก็บ 3 แต้มในเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับผมต้องมารอลุ้นกันนะครับผม ต่อเนื่องเลยนะครับผม โอกาสอะไรอย่างนี้เป็นของแมนยูเยอะกว่าเยอะเลยครับ แต่ว่าไม่เยอะหรอกครับ แต่เยอะกว่าเชลซีนะครับผม ก็เปลี่ยนเอาคาวานี่ลงเอาลินการ์ดลงเอาลินก้าลงนะครับผมแล้วก็เริ่มกันต่อเลยเผื่อจะทำเพิ่มเติมทำอะไรเพิ่มเติมได้ หรือว่าจะเปลี่ยนเกมหรือว่าจะรักษาสกอร์ไว้ได้นะครับ ก็บุกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ manchester united ได้โอกาสเตะมุมนะครับผมแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับสำหรับแฮร์รี่แม็กควายนะครับมงเข้าไปนะครับทำให้ manchester united ออกนำเชลซีไปได้2-0เลยนะครับในนาทีที่ 74 นะครับผม โอเคเชลซีจะทำยังไงครับผม จะกลับมาได้หรือเปล่านะครับผมอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับสกอร์ก็ยังเท่าเดิมนะครับ ใช่ครับผมแล้วก็จบเกมนะครับ manchester united ก็ชนะเชลซีไปได้2-0นะครับ สำหรับ man of the match ก็เป็นแฮร์รี่แม็กควายนั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับ